สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีกันอีกครั้งนะครับ กับช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะครับ และผู้ดำเนินรายการในวันนี้ก็จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากกับผมครับ พี่ต้นตาลครับ และก็
อ่าครับผมผมนายสรรค์พงศ์ ฐิติกรทับทองครับก็พนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษครับวันนี้ก็ได้มานั่งพูดคุยกับพี่ต้นตาลกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้
ครับ
ให้ความรู้หรือว่าได้ให้ข้อคิดเห็นกับพี่ต้นตาลและก็ท่าน
ครับ
ผู้ฟังทุกท่านอีกทีนะครับวันนี้
และสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะครับ ที่ฟังรายการของพวกเรามาหลายครั้งแล้ว และรู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากจะฟ้องคดีต่อศาลปกครอง จะฟ้องได้ที่ไหนก็หน่วยงานของพวกเรานะครับ ตั้งอยู่ที่เลขที่ เก้าแปดศูนย์ทับเก้าแปด ถนนเพชรเกษม ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ และถ้าหากว่าใครไม่เดิน
ครับ
ไม่สะดวกที่จะเดินทางมา ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ศูนย์ศูนย์
ครับ
นะครับ
ครับ
และยังมีสายด่วนศาลปกครองด้วยครับ ที่จะมีเจ้าหน้าที่ คอยตอบคำถามให้กับประชาชนนะครับก็คือสายด่วน
ครับ
หนึ่งสามห้า นะครับ
ครับ
และสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะครับท่านพิสุ
ครับ
ต้องการที่รับชมรายการของพวกเราย้อนหลัง ก็สามารถรับชมรายการของพวกเราได้นะครับ ที่ Facebook สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรี และทาง YouTube นะครับ สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีเช่นกันครับ
ครับก็พี่ต้นตาลครับ
และ ครับผม
ก็ ก็ ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเดี๋ยวผมก็ขอพูดสรุปอีกสักทีนะครับให้ให้ท่านผู้ฟังนะครับพี่ต้นตาลได้ได้รับฟังในเรื่องเกี่ยวกับการยื่นฟ้องอีกสักทีนะครับคราวที่แล้วก็ได้พูดไปบ้างแล้วนะครับพี่ต้นตาลได้พูดกับพี่ต้นตาลไปบ้างแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านก็ได้รับฟังไปบ้างแล้วแต่วันนี้ก็เพื่อที่จะ
ครับผม อืมครับ ครับผม
ให้สรุปอีกสักทีนะครับเผื่อบางทีท่านผู้ฟังบางท่านก็ยังไม่ไม่ได้รับฟังทีนะพี่ต้นตาลนะก็ก็เผื่อท่านใดเพิ่งมาฟังแล้วก็โอ้ยอยากจะนำคดีมาฟ้องต่อศาลเนี่ยบางทีก็จะได้ได้รู้กันในวันนี้เลยว่าการนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองเพชรบุรีก็จะมีช่องทางอยู่ก็คือมายื่นฟ้องด้วยตนเองที่ศาลนะครับผม
ครับผม ใช่ ครับ
แล้วก็ยื่นฟ้องทางไปรษณีย์นะครับผมลงทะเบียนนะครับผมก็แล้วก็ ยื่นเดี๋ยวนี้ก็มีการฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์กันได้แล้วนะครับผมก็จะมีช่องทางอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ การเขียนคำฟ้องคราวที่แล้วก็ได้คุยกับพี่ต้นตาลไปก็ก็เขียน คือจะเขียนหรือจะพิมพ์มาก็ได้นะครับแต่ว่าเมื่อเขียนแล้วพิมพ์เสร็จแล้วก็มีคำขอนะครับก็ก็ต้องนะครับผมก็ต้องเซ็นด้วยก็คงต้องลงลายมือชื่อนะครับลงลายมือชื่อตอนตอนท้ายนะครับผม
อ่าเซ็นกำกับไว้เรียบร้อยนะครับ ครับผม
คือถ้าถ้าข่าวที่แล้วก็คือได้บอกไปแล้วว่าถ้า เขียนบรรยายมาอย่างดีมีคำขอมาครบถ้วนแล้วนะครับสมบูรณ์แล้วแต่ว่าขาด ขาดไอ้ลายมือชื่อไปนะพี่ต้นตาลนะเออไม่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 ถึงขั้นโมฆะแต่ว่าแต่ว่ามันจะเสียเสียเวลานะครับพี่ต้นตาลใช่
โมฆะเลยต้องกลับมาเซ็นใหม่ อ่าครับต้องกลับมาเซ็นให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ก็กลายเป็นว่าถ้าส่งทางไปรษณีย์มาทำไปทำมาศาลอาจจะยังยังรับไม่ได้ต้องส่งกลับไปให้ทางผู้ฟ้องนะครับผมลงลายมือชื่ออีกทีหนึ่งก็เสียเวลาไปนะครับตรงนี้ก็ก็แนะนำไปให้ให้ให้ท่าน
ครับผม แทนที่คดีจะเสร็จเร็วก็กลายเป็นล่าช้าไปอีกใช่ไหมครับพี่สุ
ใช่ใช่ใช่นะพี่ต้นตาลก็ก็แนะนำให้ทางผู้ฟังที่ เห็นว่าตัวเองจะใช้สิทธิฟ้องคดีต่อศาลก็
อืม
ก็ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่อีกอีกอีกอย่างหนึ่งที่ที่มีปัญหากันอยู่มากเหมือนกันนะครับผมพี่ต้นตาลนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณพี่สุมากครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับและวันนี้ครับอ่าคดีที่เราจะนำมาคุยกันเป็นอุทาหรณ์นี่เป็นคดีเกี่ยวกับอะไรบ้างครับพี่สุครับ
โอ้พี่ต้นตาลพี่ต้นตาลลองนึกถึงนกพิราบไหมวันนี้วันนี้วันนี้จะ อาอุทาหรณ์เกี่ยวกับคดีปกครองเนี่ยจะพูดกันเรื่องนกนกนกเนี่ยครับ
อืมครับผม
นกพิราบเนี่ยครับนกพิราบถ้าเรานึกถึงนกพิราบนี่เมื่อก่อนเราก็คงจะนึกถึงอะไรนะครับ
ครับ อ่าไข้หวัดนกครับพี่สุเมื่อก่อนดังมากเลยครับอ่าเรื่องไข้หวัดนกนี่
โอ้โหเมื่อก่อน ใช่ดังมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าน่ากลัวมากเหมือนกันแต่ปัจจุบันนี้มันคงไม่ใช่แล้วนะครับไข้หวัดนกนะครับผม
ครับ ปัจจุบันนี้ซาไปแล้วครับ
เออใช่เป็นอะไรต่อนะเป็นอะไรนะ
โควิดครับตอนนี้มีแต่คนนึกถึงโควิดอย่างเดียวแล้วครับพี่สุ
โอ้ ใช่ใช่ เออใช่ผมก็จะประสาทก็เพราะโควิดนี่แหละครับ <laughs> นะครับผมก็กังวลว่าใครจะมาติดผมผมจะไปติดใครเนี่ยกลัวอยู่อย่างนี้นะครับผมนะครับพี่ต้นตาล
ครับ
เอ่อเรื่องนี้นะครับผมเป็นเรื่องเอ่อเรื่องนกพิราบนะครับผม ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังนี่ก็คือหมายถึงว่า ข้อเท็จจริงมันก็มีอยู่ว่า ก็เขาเลี้ยง หมาอยู่ในบ้านนะพี่ต้นตาลนะเขาเลี้ยงหมาอยู่ในบ้านทีนี้เขาให้อาหารหมาให้อาหารหมาสุนัขในบ้านเนี่ยครับในเขตของในรั้วบ้านของ
อืมครับ อืม ครับ
ของ ผู้ผู้ฟ้องคดีนี่แหละครับนะครับผมก็
ครับผม
พออาหารหมาเหลือไม่รู้เอาไปทำอะไรมันมันเป็นข้าวเป็นอะไรเนี่ยครับไม่รู้จะ
อืมครับ
ทำอะไรก็เสียดายเห็นนกมา อยู่ในเขตบ้านนกพิราบมาเกาะอยู่เขตบ้านไม่กี่ตัวก็
ก็
โปรย
อ
นะครับโปรยืข้าวนะครับให้ให้นกพิราบกินนะพี่ต้นตาลนะ
ม ครับ
อืมคงคือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ย มันการเลี้ยงเนี่ยการเลี้ยงนกเลี้ยงหมาเนี่ยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่สัตว์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะพี่ต้นตาลนะเออแต่ว่า
อ่าใช่ครับ
พอเลี้ยงพอให้อาหารนกพิราบไปมากๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะพี่ต้นตาล
มันต้องไม่มาตัวเดียวแน่ๆครับพี่สุ
ใช่มัน
จากใช่ครับมันต้องมาเป็นฝูง้พัฒนาไปเรื่อยก็เยอะ
โอ มัน ใช่ มันคงคุยกันได้นะพี่ต้นตาลนะ
<laughs> ใช่ครับมันคงชวนกันมาเลยครับ
มันคงไปบอกกันมานะพี่ต้นตาลนะว่าโอ้ที่นี่มันมีอาหารน่ากินนะใช่ไหมเออมันก็ชวนกันมามันมากันเป็นฝูงเป็นเอ่อเยอะแยะเลยใช่ไหมครับผมทีนี้
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ปัญหาเกิดจากพี่ต้นตาล ไอตอนไอตอนบินตอนขึ้นตอนลงเนี่ย
อื
มันก็มีลมมันต้องใช้พอกระพือปีกมันก็มีลมใช่ไหมครับใช่ไหมครับก็เกิดเอ่อเอ่อเขาเรียกฝุ่นละอองฝุ่นละอองแล้วก็
ม อ่าใช่ใช่ครับ อืม
เอ่อไอ
มีพวกขี้นกพวกไร
เออขน ใช่ใช่ขน
พวกโอ้ พาหะนำโรคต่างๆหลายอย่างครับ
ใช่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 ถ้าบ้านนั้นอยู่เดี่ยวๆก็คงจะดีนะ
อืมครับ
แต่นี่ก็คือในเรื่องนี้ก็คงเอ่ออยู่ในกรุงเทพมหานครอ่าใช่
อ๋อเป็นเหตุชุมเขตเหตุชุมชนเลยนะครับ
อยู่ในเขตชุมชนเลยครับยังก็คืออยู่ก็คงคนเยอะๆคงประมาณนั้นก็คือบินขึ้นบินลงฝุ่นละออง
ครับผม ครับผม อืม
มดอะไรพวก ขนนกใช่ไหมปลิวไปทั่วคนข้างๆบ้านเขาคงจะอยากอยากอยู่ไหมเนี่ย
อืมใช่ครับ <laughs> คือไม่ได้รักกันทุกคนนะครับ
เออใช่ก็คงจะไม่อยากอยู่แล้วนะครับก็นั่นนะครับก็เป็นเหตุ
<laughs> ครับผม
ของเรื่องนี้นะครับเป็นเหตุของเรื่องนี้ก็คือว่า
อืม
เจ้าพนักงานท้องถิ่น ก็คือผู้อำนวยการเขตผู้อำนวยการเขต ในกรุงเทพมหานคร
ครับ
ในฐานะที่เจ้าเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพรบการสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยครับนะครับผมก็ก็เลยได้มีคำสั่งนะครับมีคำสั่งให้ให้ทางเจ้าของบ้านที่ ให้อาหารนกนี่แหละครับ
ครับ
อืมนะครับผมตามพี่ต้นตาลนะก็ ให้ยุติการให้อาหารนกเสียนะครับมีคำสั่งให้ยุติเลยก็
อืม
ก็ ก็เห็นว่ามันมันเป็นเหตุเดือดร้อนรำคาญที่จะทำให้เพื่อนเพื่อนบ้านหรือคนที่อยู่ใกล้เคียงอ่ะอืมเขาเดือดร้อนเรื่องจากมีฝุ่นมีละอองมีขนนกมีอะไรพวกเนี้ยก็ก็
ครับ
มีคำสั่งยุติเลยยุติการให้อาหารเลยนะครับผมทางผู้ผู้ฟ้องก็ดีก็เห็นว่าเอ๊ะคำสั่งอย่างเงี้ยมัน
อืม
เขาให้อาหารเขาให้อาหารในบ้านเนี้ย
อาจจะไม่ผิด
อ้าว
อ่าใช่ไหม
แล้วในบ้านในเขตของเราเราจะผิดได้ยังไงนะพี่ต้นตาลนะเราไม่ได้ไปโยนไว้นอกบ้านใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่ต้นตาลก็
เอ๊ะเราไม่ผิดเราให้ต่อไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ก็ไม่ก็ไม่เห็นด้วยก็ไม่เห็นด้วยก็ ก็ได้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลนะครับฟ้องนำคดีที่มาฟ้องเลยมาฟ้องต่อศาลเลยนะครับผม
อืม อืม
ซึ่งก็ขอให้เพิกถอนคำสั่งคำสั่งของผู้อำนวยการเขตกรุงเทพมหานครในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพรบการสาธารณสุขนี่แหละครับก็ขอให้เพิกถอนคำสั่งตรงนั้นนะครับผม
อืม อ๋อครับ ครับ แล้วเอ่อผู้อำนวยการเขตกรุงเทพนี่หรือเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยถ้าเกิดเป็นเหตุที่เกิดจากต่างจังหวัดแล้วครับพี่สุจะใช้คำหรือใช้เรียกอะไรครับผมไม่เข้าใจตรงคำว่าอ่าราชการส่วนท้องถิ่นเนะครับ
โอ้โห
พี่สุ
แหมพี่
อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
พี่ต้นตาลนี่ดีมากเลยนะครับเป็นเป็นคำถามที่ดีมากจริงๆแล้ว
ครับผม
จริงๆแล้วราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยมัน มันนอกจากกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยจริงๆถ้าถ้าพูดถึงราชการท้องถิ่นก็จะรวมไปถึงนี่นะด้วยนะครับก็คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะพี่ต้นตาลก็คือที่ตัวที่เราเรียกย่อๆว่าอบจอบจนะครับอบจนะครับผมแล้วก็
อ๋อ ครับผม อื ม
ยังมีเทศบาล เทศบาลที่เรียกตัวย่อ
อืม
ไม่ไม่มีตัวย่อ <laughs> ไม่มีตัวย่อนะครับ
ทอจุด
ผมเทศบาลเฉยๆนะครับแต่ว่าเทศบาลเนี่ยมันก็
<laughs> ครับผม
ที่ที่เราเขาจะมีแบ่งออกไปอีกนะก็คือเทศบาล
อ่าครับ เทศบาลตำบลเทศบาลจังหวัดใช่ไหมครับ
ตำบล ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครครับจังหวัดไม่มีครับเทศบาลจังหวัดไม่มี
อ๋ออย่างเดียวนะครับอ๋อ อ๋อครับ <laughs> เป็นมุกครับพี่สุครับ
จะโอเคเป็นมุกนะครับผมก็จะมีแบ่งย่อยออกเป็นเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครนะครับพี่ต้นตาลนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
เข้าใจนะไม่มีเทศบาลจังหวัดนะอ่าโอเคนะครับก็แล้วก็จะมีองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับครับเข้าใจครับเข้าใจครับ อืมครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลที่เราเรียกตัวย่อว่าอบตเนี่ยนะครับผมแล้วจะมีแล้วแล้วจะมีอีกที่หนึ่งก็คือ
อืมครับอันนี้คุ้นเคยเลย
เมืองพัทยาเมืองพัทยาตรงตรงนี้ก็คือก็เป็นเขาเรียกราชการส่วนท้องถิ่นนะครับผมตรงนี้ก็เป็นไปตาม
อ๋อครับ อืมครับ
ที่ทางพี่ต้นตาลได้ถามแล้วว่าราชการท้องถิ่นมันคืออะไรบ้างนะครับผม
อ๋อครับผม
ก็เดี๋ยวในส่วนของว่าเอ๊ะใครจะใครจะเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามตามราชการส่วนท้องถิ่นบ้างเนี่ย
อืม
นอกจากกรุงเทพมหานครที่มี ผู้อำนวยการเขตเป็นอยู่ในฐานะผู้อะไรนะผู้เป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นแล้วเนี่ย
ครับผม
ส่วนอื่นจากจังหวัดเนี่ยที่ได้พูดไปเมื่อกี้
ครับ
ใครจะเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นกันบ้างเนี่ยนะนะพี่ต้นตาลกับท่านผู้ฟังเดี๋ยวก็ช่วงหน้านะ
ครับ ก็ ครับกลับมาพบกันช่วงหน้าครับผม
นะครับผม ครับผม
ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับพี่สุครับเมื่อกี้เราพูดกันถึงไหนแล้วครับพี่สุครับ
ครับ ครับพี่ต้นตาล เอาเราพูดถึงราชการส่วนท้องถิ่นนะพี่ต้นตาลจำได้ไหมเมื่อกี้พี่ต้นตาลยังบอกว่าองค์เทศบาลจังหวัด
ใช่อ๋อครับผม คำถามผมเองครับ
ใช่
ครับพี่สุครับ
มุกอ่าเป็นมุกนะเป็นมุก
ครับเป็นมุกครับ
ต้องย้ำว่าไม่มีนะครับเทศบาลจังหวัด
ครับผมด้วยความสงสัยครับ
เทศบาลมีอยู่แค่เทศบาลตำบลเทศบาล เมืองนะครับเทศบาลนครเลยนะครับนครนครมีอยู่สามเทศบาลนะครับเอาละครับก็เมื่อกี้ทิ้งท้ายกันไว้นะครับพี่ต้นตาลกับท่านผู้ฟังนะครับว่า
อ่าฮะ อ่าครับผม ครับผม
เจ้าพนักงานท้องถิ่นในส่วนต่างเนี่ยที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานคร
อืมอืมครับผม
ที่ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครเนี่ยปกติแล้วตามกฎหมายเนี่ยก็ตามกฎหมายของ พระราชบัญญัติการสาธารณสุขปีสองห้าสามห้าเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับแต่ว่า เชื่อว่าในนี้ก็คือที่บอกว่าผู้อำนวยการเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยก็น่าจะเป็นการที่ผู้ว่า
อืม
กรุงเทพมหานครมอบอำนาจให้กับผู้อำนวยการเขตแต่ละเขตนะครับเป็น
อ๋อครับ
เป็น คนมีอำนาจในการที่จะออกคำสั่งตามกฎหมายของพรบสุขก็คือผู้ว่าคงจะจะให้ผู้ว่า กรุงเทพมีหลายเขตใช่ไหมครับโอ้ไปเคยไปกรุงเทพไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับ ไปไปเคยครับเคยครับแต่ก็ยังจำไม่หมดมีหลายเขตมาก
อ๋อ ไปไปช่วงไหนมาครับ
ไม่ได้ช่วงโควิดนี้แน่นอนครับ
อ๋อจะไปช่วงโควิดไปตั้งไกลๆ <laughs> โอเคนะครับออกนอกเรื่องแล้วโอเคก็
<laughs> ช่วงนี้เก็บตัวครับ ครับผม
ก็ กรุงเทพมีหลายเขตนะครับผมพี่ต้นตาล
ใช่ครับ
ก็จะให้ผู้ว่าไปไปดูทุกเขตก็คือไปสั่งทุกเขตทุกเขตก็คงจะลำบากนะครับผมก็คงเป็นเป็นเรื่องของการมอบอำนาจในทางปกครองให้กับผู้อำนวยการเขตแต่ละเขตในการที่จะมีอำนาจนะครับในการที่จะออกคำสั่งเพื่อที่จะใช้ดุลพินิจออกคำสั่งเกี่ยวกับเรื่องการสาธารณสุขดังกล่าวตามพรบสาธารณสุขสองห้าสามห้านี่แหละครับส่วน
อ่า มันก็ทำไม่ทันแล้วครับ อืม ครับ
ราชการส่วนท้องถิ่น ที่อื่นเนี่ยก็อย่างอย่างที่พูดไล่กันไปตาม เมื่อกี้ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่ก็คือนายกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพรบสาธารณสุขนี่นะครับผม
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นเทศบาลนะครับเทศบาลไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครนะครับ ก็จะเป็นเทศมนนายกเทศมนตรีนะครับนายกเทศมนตรีก็จะเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพรบการสาธารณสุขสองห้าสามห้านี่นะครับผมส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับที่เรียกชื่อว่าอบจอบตอบตนะครับ ครับผมก็จะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับจะเป็น
ครับ
เจ้าพนักงานท้องถิ่นและสุดท้ายก็คือเมืองพัทยาก็จะเป็นนายกเมืองพัทยาเช่นกันนะครับจะเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพรบ
อื มครับ
การสาธารณสุขนี่นะครับนะจะก็ก็ท่านผู้ฟังนะครับแล้วก็พี่นนตาลก็ก็นี่ก็คือ
อืม
ราชการส่วนท้องถิ่นแล้วก็
ครับผม
แล้วก็เจ้าพนักงานท้องถิ่นตามตามที่
ครับผม
พี่ต้นตาลได้ได้สงสัยแล้วก็ได้สงสัยแล้วก็ได้อธิบายให้ท่านผู้ฟังได้ฟังด้วยว่า
เข้าใจเข้ากระจ่างเลยครับ ครับผม
ราชการท้องถิ่นแล้วก็แล้วก็เจ้าพนักงานท้องถิ่นมันคือคืออะไรบ้างนะครับผมตรงนี้ก็คือพอได้เข้าใจกันแล้วนะพี่ต้นตาลนะก็
อ่าครับผม ครับผม
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ นกนี่แหละแต่ก็ก็ก็มันก็ต้องเกี่ยวพันกับกฎหมายแล้วก็เกี่ยวพันกับ ราชการเหมือนกันเพราะเพราะว่าราชการก็จะต้องมาดูแลบริการจะทำบริการสาธารณะไม่ไม่ไม่ให้การจะทำบริการสาธารณะเนี่ยมันมันมันเสียหายไปก็คือการดูแลทุกสุขของประชาชนไงครับผมก็คือไอ้เรื่องนี้ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็น
ครับผม อืมครับผม
เรื่องที่ว่าเกิดในบ้านของของผู้ฟ้องคดีก็จริงก็คือเกิดการให้อาหารนกพิรุงพิราบเนี่ยเข้าไปในบ้านของฟ้องคดีเองก็จริงแต่ว่าถ้ามันเกิดฝุ่นเกิดละอองแล้วมันเป็นเหตุเดือดร้อนรำคาญเนี่ย
ครับ อืม
ก็ก็เจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือตามที่ผมได้กล่าวมาว่าราชการท้องถิ่นก็คืออบอบจอบตเทศบาลอะไรเนี่ยก็ก็เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วที่จะเข้าไปดูแลทุกสุขของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
อืม ครับผม
ท่านท่านผู้ฟังทั้งหลายแล้วก็พี่ต้นตาลนะครับผม
ครับผม
นั่นก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ที่เมื่อเกี่ยวกับราชการหรือหน่วยงานทางปกครองก็เกี่ยวกับศาลปกครองด้วยนะพี่ต้นตาล
อืมแสดงว่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าผู้ที่ไม่พอใจเกี่ยวกับคำสั่งเนี่ยก็สามารถไปยื่นฟ้องได้เลยไหมครับ
นะครับผม โอ้พี่ต้นตาลไอ้เรื่องนี้นะครับพี่ต้นตาลนะ
ครับ
เอ่อจริงไอ้ที่เมื่อกี้ผมผมบอกไปใช่ไหมครับว่าพอพอได้รับคำสั่งแล้ว
ใช่ครับ
อมพอผู้อำนวยการเขตในฐานะผู้เป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยนะ
อืมสั่งแล้ว
มีคำสั่งว่าให้ ให้ระงับการให้ให้ยุติการให้อาหารแก่นกพิราบเลยใช่ไหมแล้วแล้วผมก็บอกว่าผู้ฟ้องคดีไม่ไม่พอใจแล้วนำคดีฟ้องต่อศาลใช่ไหมพี่ต้นตาล
ห้าห้าม ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าใช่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 
ฟังงี้มาแล้วก็มาถามใช่ไหมครับโอ้ ใช่ไหมครับอืม
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องบอกพี่ต้นตาลอย่างนี้ครับบางทีตอนนั้นผมก็ก็พูดว่าข้อเท็จจริงแล้วก็คำขอแล้วก็
ครับผม อืม
สิ่งที่เขาจะไม่เห็นด้วยแล้วก็นำคดีมาฟ้องต่อศาลเนี่ยแต่จริงๆแล้วนะครับอย่างนี้ครับพี่ต้นตาล
อืมครับ
คำสั่งของผู้อำนวยการเขตนะครับ
อืมครับ
ในของกรุงเทพมหานครในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยเขาเป็น เขาออกคำสั่งเนี่ยเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่นะครับ ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลในอันที่จะก่อเปลี่ยนแปลงองค์สงวนระงับหรือมีผลกระทบถึงสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของของผู้ได้รับคำสั่งนะครับผมตรงนี้ก็คือเป็นถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองนะครับพี่ต้นตาลื
ครับ อ ม
เป็นคำสั่งทางปกครองนะครับผมทีนี้พอพูดถึงคำสั่งทางปกครองเนี่ย ก็ต้องพูดถึงว่า เมื่อผู้ที่อยู่ในบังคับของคำสั่งเนี่ยได้รับคำสั่งทางปกครองแล้วเห็นว่า คำสั่งนั้นไม่ถูกต้องเนี่ย
อืม
ก็ต้อง อุทธรณ์นะครับอุทธรณ์ก่อนนะครับ
อ๋อครับ
ก็ต้องอุทธรณ์ภายในฝ่ายปกครองหมายถึงว่าการที่จะนำคดีมา สู่ศาลเนี่ยถ้ามีกระบวนการหรือขั้นตอนภายในก่อน ที่จะต้องเยียวยาก่อนที่ก่อนที่ก่อนก่อนที่จะถึงศาลเนี่ยให้ให้สิ้นสุดภายในกระบวนการภายในฝ่ายปกครองก่อนเนี่ยก็ต้องทำ
ครับ อืม
กรณีนี้ก็คือว่าเมื่อมีคำสั่ง ให้ยุติการการให้อาหารแก่นกพิราบเนี่ยก็ถือเป็นคำสั่งทางปกครองนะครับผม
การให้อาหาร ครับ ครับ
ดังนั้นเมื่อผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยเนี่ย ก่อนที่จะนำคดีมาฟ้องต่อศาลเนี่ยก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนหรือวิธีการสำหรับการแก้ไขปัญหาในเรื่องนั้นก่อนนำคดีมาฟ้องต่อศาลก็คือจะต้องดำเนินการอุทธรณ์ตามพรบวิธีปฏิบัติ ถ้าไม่มีกฎหมายเฉพาะกำหนดไว้ว่าต้องอุทธรณ์ตามตามกฎหมายเฉพาะนะครับ
ครับผม
ก็การอุทธรณ์ก็ต้องเป็นไปตาม กฎหมายกลางก็คือพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองห้าสามเก้านะครับผมก็ก็ต้องยื่นอุทธรณ์ต่อเจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งหรือผู้มีอำนาจในการที่จะพิจารณาอุทธรณ์ก็ก็ยื่นอุทธรณ์ก่อนนะครับผม
ครับ ครับผม
เมื่อยื่นอุทธรณ์ไปแล้วเนี่ย นะครับผมแล้ว ก็ ผู้มีอำนาจในการพิจารณาอุทธรณ์ก็พิจารณาไปนะครับผม ถ้าพิจารณาแล้วแจ้งผลการพิจารณาอุทธรณ์กลับมาแล้วเราไม่เห็นด้วย
อืมครับ
อย่างเงี้ยถ้ากรณีเนี้ยก็คือ เขา ผู้ฟ้องคดีก็ต้องอุทธรณ์ไปก่อนนะครับผมอุทธรณ์ไปแล้วก็เมื่อได้รับแจ้งผลการพิจารณาอุทธรณ์ว่า
ครับ อ่า
ผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์บอกว่าให้ยืน
อืม
ยืนนะครับยืนยืนตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่น
คำสั่งเดิม
ใช่ว่าให้
ครับผม
ให้ยุติการให้อาหารสัตว์ให้อาหารนกพิราบนะครับผมก็
ครับ ครับ
นั่นนั่นแหละครับถือว่าเป็นการดำเนินการ เพื่อแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนภายในฝ่ายปกครองได้สิ้นสุดลงแล้วเพราะว่ามีการออกคำสั่งและมีการอุทธรณ์แล้วใช่ไหมครับผมเนี่ยพอสิ้นสุดแล้วทีนี้ก็ผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยกับคำสั่งแรกก็คือคำสั่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นกับคำวินิจฉัยอุทธรณ์อย่างเงี้ยอย่างนี้แหละครับพี่ต้นตาลอย่างนี้แหละครับก็ถึงศาลแล้วทีนี้ครับไม่มีไม่มีองค์กรไหนแล้วก็ต้องเป็นองค์กรศาลแล้วครับ
อืมครับ ครับผม อ่า อ่า ครับผม อ่า ครับ ศาลปกครองของเรานี่เองครับ
ก็ ใช่นึกถึงศาลปกครองขึ้นมาได้เลยครับเพราะว่าเป็นกรณีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่รัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับตาม
ครับผม อ๋อครับผม
จริงๆแล้วตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งเล่มหนึ่งก็คือเสริมเข้าไปให้พี่ต้นตาลได้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมก็นำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองได้นะครับผม
อ่าครับผม ครับ ครับผม
เมื่อได้รับคำวินิจฉัยอุทธรณ์แล้วเห็นว่าไม่เป็นคำวินิจฉัยอุทธรณ์ที่ไม่ไม่ไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับก็นำคดีมาฟ้องต่อศาลได้ เช่นเดียวกันในคดีนี้นะครับผม
ครับผม
ครับก็จะมาฟ้องและขอให้เพิกถอน คำสั่ง
คำสั่ง
คำสั่งที่ไม่อนุญาตหรือให้ยุติการให้อาหารสัตว์เนี่ยก็ก็มาฟ้องได้นะครับผมไอ้เรื่องนี้พอ อ่าก็ก็เรื่องนั้นก็คือตอบคำถามของพี่ต้นตาลไปได้นะครับว่าว่าจะฟ้องได้เลยไหมใช่ไหมครับก็
อ่าครับผมครับผม อ่าครับ
ก็ก่อนที่จะฟ้องก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอน
อุทธรณ์ ครับผม
ก็คือต้องอุทธรณ์ซะก่อนนะครับผมพออุทธรณ์เสร็จ
ครับผมหลังจากอุทธรณ์เสร็จปุ๊บ
ได้รับคำวินิจฉัยอุทธรณ์ว่าชี้คือวินิจฉัยว่าอย่างไรแล้วว่าให้ยืนตามคำสั่งเดิมหรือว่าจะวินิจฉัยอย่างไรแล้วเห็นว่าเราผู้อยู่ในบังคับของคำสั่งนี้ไม่เห็นด้วยก็
ครับผม ครับผม
จะนำคดีมาฟ้องต่อศาลได้นะครับผม
ถึงจะไปฟ้องต่อศาล ครับผม
ส่วนไอ้เรื่องนี้พอนำคดีมาฟ้องต่อศาลเนี่ย ศาลปกครองชั้นต้นเนี่ย ก็ได้มี คำพิพากษาว่า คำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับผม
อืมฮึ
ผู้ฟ้องคดีก็ ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลปกครองต้องจึงใช้สิทธิอุทธรณ์นะครับผมส่วนไอ้เรื่องระยะเวลาอุทธรณ์หรือว่าจะอุทธรณ์ยังไงเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้านะครับพี่ต้นตาลเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีครับผม
ครับผม ครับ ครับผมเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่วงหลังช่วงท้ายรายการนะครับเมื่อกี้พี่สุพูดค้างถึงไหนแล้วนะครับพี่สุ
อ๋อช่วงที่ผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยกับคำพิพากพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นที่
อ่าครับ
มีคำสั่งเห็นว่านะครับพิพากษาว่าคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่น
ครับ
นะครับผมที่ให้ยุติการให้ให้อาหารนกพิราบเนี่ย
อ่าครับ
ชอบด้วยกฎหมายแล้ว
อืมครับ
ทีนี้ทางผู้ฟ้องคดีก็ไม่เห็นด้วยครับยังไม่เห็นด้วยนะครับผมก็เลยยื่นอุทธรณ์นะครับทีนี้
ยังไงก็จะให้อาหารได้ได้
<laughs> ก็ก็คงอยากจะเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจดีนะพี่ต้นตาลนะก็ก็เลี้ยงสัตว์แค่นี้เองนะ
เออครับผม ครับ
ก็ข้าวมันก็เหลือจะไปให้หมาก็ไม่กินแล้วจะให้ทำไงอ่ะเออจะไปทำไงหรือพี่ต้นตาลจะกิน
ใช่ ไม่รู้จะเอาไปไหน
ชอบไหม
<laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นครับ
<laughs> ครับผมก็ก็นั่นแหละครับก็อุทธรณ์นะครับอุทธรณ์ทีนี้
<laughs> ครับผม
เวลา เวลายื่นอุทธรณ์เนี่ยก็เมื่อกี้ก็ทิ้งทิ้งไว้ทิ้งท้ายไว้ใช่ไหมครับว่าการยื่นอุทธรณ์แล้วจะหรือหรือการอุทธรณ์เนี่ยจะเป็นยังไงก็อย่างนี้นะครับท่านท่านผู้ฟังและพี่ต้นตาลนะก็คือกรณีที่ศาลชั้นต้นเนี่ยมีคำพิพากษาแล้วนะครับพิพากษา
ครับผม
ก็ถ้าผู้ฟ้องคดีหรือที่เป็นคู่กรณีคู่กรณีก็คือผู้ฟ้องกับผู้ถูกฟ้องหรือผู้ร้องสอดหรือบุคคลที่เข้ามาในคดีนะครับผม
อ่าครับ ครับผม
นะครับผมที่เป็นคู่กรณีนะครับผม ก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้กรณีนี้ก็คือผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยซึ่งเป็นคู่กรณีในคำในในคำพิพากษาของศาลปกครองนะครับผมก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายเลยนะครับที่จะใช้สิทธิ์อุทธรณ์
ครับ
คดีนี้นะครับที่ไม่เห็นด้วยกับศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยต่อศาลปกครองสุดได้โดยยื่นนะครับยื่นต่อศาลปกครองชั้นต้นที่มีคำพิพากษาหรือมีคำสั่งนั้นก็คือก็คือว่าถ้าฟ้องที่ศาลไหนครับถ้าฟ้องที่ศาลเพชรปกครองเพชรบุรี
ครับ ครับ
ก็เวลายื่นอุทธรณ์นะพี่ต้นตาล
ก็ยื่นที่ศาลเพชรหรือเปล่าครับ
อ่าก็ใช่นะสิแหม
<laughs>
พี่ต้นตาลก็ทำเป็นมุกไม่ได้ก็ถ้ายื่นสมมุติถ้าศาลปกครองเพชรบุรีมีคำพิพากษาหรือ เกี่ยวกับคำพิพากคือเกี่ยวกับคำสั่งที่ฟ้อง
ครับ
เข้าพิพาทที่ฟ้องใช่ไหมครับ
ครับ
เวลายื่นอุทธรณ์ก็ต้องยื่น อุทธรณ์ต่อศาลปกครองชั้นต้นที่มีคำพิพากษาหรือมีคำสั่งนั้นก็คือศาลปกครองเพชรบุรีนี่ครับ
อ๋อแต่ก็ไปยื่นเชียงใหม่ไม่ได้นะครับ
ไปยื่นไม่ได้ครับต้องถ้าไปอยู่เชียงใหม่แล้วส่งไปรษณีย์มาได้ครับ
อ๋อโอเคครับ อ๋อครับผม
ได้อย่างนี้ส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนนะ
ครับผม
แต่ยังอยู่ในระยะเวลาด้วยนะครับผมก็ถ้าสมมุติถ้าฟ้องที่ศาลปกครองกลางใช่ไหมครับแล้วศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาหรือคำสั่งก็เช่นกันนะครับก็เวลายื่นอุทธรณ์ก็ต้องยื่นอุทธรณ์
ครับ
ที่ศาลปกครองชั้นต้นที่มีคำพิพากษาหรือคำสั่งคือนั่นก็คือศาลปกครองกลางนะครับเวลายื่นฟ้องศาลไหนเวลายื่นอุทธรณ์
ฟ้อง อ๋อใช่เพราะว่าเหตุเกิดที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
สมมุติ
ครับผม
ถ้ามูลคดีมูลคดีหรือผู้ฟ้องคดีมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเขตเขตศาลปกครองกลางเนี่ยก็ก็ต้องยื่นฟ้องที่ศาลปกครองกลาง
ครับผม ครับผม
แล้วถ้ามูลคดีหรือผู้ฟ้องคดีมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตที่ศาลจังหวัดศาลปกครองเพชรบุรีเนี่ย
อ่าก็มาฟ้องที่ศาลปกครองเพชรบุรี
ใช่นั่นก็คือเอาโอเคสรุปว่าเวลายื่นอุทธรณ์ก็ต้องยื่นอุทธรณ์ต่อศาลที่
ครับผม
มีคำพิพากษาหรือคำสั่งในชั้นต้นนั้นก็คือศาลชั้นต้นที่มีคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นก็คือสรุปก็คือต้องยื่นยื่นอุทธรณ์ที่ศาลนั้นนะครับ
ครับผม อ่าครับ
แล้วก็ต้องยื่นนะครับยื่นอุทธรณ์ภายในระยะเวลาสามสิบวันนะครับถ้าถ้าต้องการจะคัดค้านคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้นเนี่ย
อืม
ก็ต้อง ยื่นภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้ที่ได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่ง
ครับผม
ก็วันไหนที่ศาลมีคำพิพากษาก็คือวันที่ศาลนัดอ่านคำพิพากษา
ครับผม
นะครับผมพอศาลอ่านคำพิพากษาที่ที่ ที่ที่ศาลแล้วนัดอ่านแล้วคู่กรณีก็ไปแล้ว
แล้วถ้าเกิดเวลาเกินสามสิบวันนะครับพี่สุทำยังไงครับ
สามสิบวันเหรอครับกรณีนี้ก็คือว่า ถ้าพ้นถ้าถ้ายังไม่เกินเนี่ย
อ่าครับ
ถ้ายังไม่เกินก็ก็ยื่นอุทธรณ์ได้ตามปกติอยู่แล้วแต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าพ้นใช่ไหมครับยื่นเมื่อพ้นแล้ว
ครับ ครับ
ศาลก็จะมีคำสั่งไม่รับสิครับยื่นอุทธรณ์พ้นกำหนดเวลาถือว่าเป็นอุทธรณ์ต้องห้ามตามกฎหมายไปนะครับ
อ๋อแสดงว่าไม่ได้เลยใช่ไหม อืมครับเพราะงั้นระวังดีๆนะครับ
ครับคือสามสิบวันนี้นับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษานะครับเป็นคำพิพากษานะครับนะครับผม
ครับผม ครับ
แล้วกรณีนี้ก็คือโดยปกติแล้วศาลจะไม่ได้ ขยายให้คือคือสมมติถ้ามีการขอขยายให้ยื่นยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาเนี่ย
ครับผม
ศาลจะไม่ไม่อนุญาตเพราะว่ากฎหมายไม่เปิดช่องให้อนุญาตให้ขยายอุทธรณ์คำพิพากษานะครับ
อืม อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นอุทธรณ์คำสั่งเนี่ยศาลศาลจะ มีกฎหมายกำหนดไว้ก็คือตาม ระเบียบของที่ประชุมใหญ่ ที่กำหนดให้ย่นระยะเวลาในการอุทธรณ์คำสั่งได้ดังนั้นศาลก็มีอำนาจในการที่จะ ย่นขยายระยะเวลาในการอุทธรณ์คำสั่ง
ครับผม
อย่างเช่นคำสั่งไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณาต่อสิบเก้าอะไรเงี้ยก็ถ้าผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยก็มีสิทธิอุทธรณ์ได้
ครับ อืมครับผม
คือแล้วถ้าขอขยายก็ก็ต้องขอก่อนที่จะครบกำหนดการสามสิบวันนะครับผมก็ยื่นก่อนศาลก็มีอำนาจที่จะย่นขยายได้แต่ย้ำนะครับ
อืม ครับ
พี่ต้นตาลการขอขยายระยะเวลาในการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาเนี่ยศาลไม่อำนาจของกฎหมายเนี่ยศาลคือศาลไม่ไม่อนุญาตขยายเนื่องจาก กฎหมายไม่เปิดช่องให้ขยายให้ได้นะครับผมอ่ะก็
ครับผม
ย้ำก็คือต้องยื่นภายในสามสิบวันนะครับ
ครับผม
ต่อศาล ศาลสมมุติถ้าศาล ศาลปกครองชั้นต้นที่มีคำพิพากษานะครับผมก็ก็ต้องย้ำตรงนี้ไว้เพื่อบางทีท่านทั้งหลายที่ที่ ยื่นฟ้องอยู่แล้วแล้วก็แล้วก็กำลังจะมีคำพิพากษาใช่ไหมครับผมแล้วก็บางทีอาจจะยังไม่มั่นใจว่าจะอุทธรณ์ภายในภายในเท่าไหร่ก็ก็ย้ำอีกทีว่าภายในสามสิบวันนับแต่วันมีคำว่านับแต่วันมีคำพิพากษาต่อศาลปกครองชั้นต้นที่มีคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น
อืม ครับ ครับผม
นะครับผมนะพี่ต้นตาลนะ
ครับ
ครับตรงนี้ก็ก็เน้นย้ำในเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับผม
ครับพี่ต้นตาลเดี๋ยวก็เรามาดูกันว่าศาลปกครองสูงสุดเขาจะมีคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับพี่ต้นตาลนะครับผม
ครับผมครับกำลังรอฟังเลยครับ
ก็เรา ครับอยากรู้ใช่ไหมครับอยากรู้ใช่ไหมครับก็อย่างนี้นะครับคดีนี้คือศาลปกครองสูงสุดเนี่ย
ใช่ครับ
รับฟังข้อเท็จจริงได้ว่านะครับผู้ฟ้องคดีเนี่ยยอมรับว่าตนเองเป็นผู้นำเศษอาหารที่เหลือเนี่ยจาก การเลี้ยงสุนัขนำมาโปรยบริเวณบ้านให้ให้กับนกพิราบ
ครับผม
นะครับผมและเจ้าหน้าที่การสาธารณสุขตรวจสอบแล้วพบว่าบริเวณบ้านของผู้ฟ้องคดีเนี่ยมีเศษอาหารตกค้างอยู่ในบริเวณบ้าน มีทั้งโคนมีมีทั้งมีโคนพักหกเจ็ดอันนะครับคือโคนพักก็คงจะเป็นไอ้ไอ้ที่ที่เกาะของนกนั่นแหละครับ
ครับ อ๋อครับ
ใช่ไม่ใช่โคนพับนะโคนพับมันกินได้
ผมก็สงสัยว่าคืออะไร
ไม่ใช่โคนพักนกนะครับผมโดยมีนกพิราบเกาะอยู่บนโคนนั้นนะครับจำนวนมากและในขณะที่นกพิราบเนี่ยบินเข้าออกบ้านของผู้ฟ้องคดีเพื่อกินอาหารเพื่อกินเศษอาหารทำให้เกิดฝุ่นละอองฟุ้งฟุ้งกระจายพร้อมกับมีมูลนกและกลิ่นอับชื้นทั้งบริเวณบ้านของผู้ฟ้องคดีนะครับผม
<laughs> ครับ
อย่างนี้พฤติ จากข้อเท็จจริงนะศาลปกครองสุดก็ วินิจฉัยว่าพฤติการดังกล่าวเนี่ยเป็นเหตุให้ เสื่อมหรืออาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเป็นกรณีที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อาศัยบริเวณใกล้เคียงกับผู้บ้านผู้ฟ้องคดีนะครับ
ครับ
จึงเป็นเหตุเดือดร้อนรำคาญนะครับตาม กฎหมายของพรบการสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา ยี่สิบห้า นะครับผม
ครับ
ดังนั้นผู้อำนวยการเขตนะครับผม ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับผมในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยก็คือผู้ผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยก็มีอำนาจในการที่จะออกคำสั่งตามมาตรา ยี่สิบหก แห่งพรบการสาธารณสุขดังกล่าวนะครับผม
อืม ครับ
ออกคำสั่งห้ามไม่ให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยก่อเหตุรำคาญพร้อมทั้งให้ระงับเหตุเดือดร้อนรำคาญได้ นะครับผมนะพี่ต้นตาลนะอย่างนี้ก็ก็ถือว่าศาลปกครองสูงสุดก็ได้ก็ได้วินิจฉัยเป็นที่สุดแล้วคดีนี้ก็อ้างอิงตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ สามห้าหนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เผื่อท่านใดที่ท่านผู้ฟังท่านใดที่จะ
ก็นำไป search หา
ไปใช่ไปคือคือต้องการค้นคว้าหาความรู้ก็ก็นำไปอ้างอิงที่แล้วก็ค้นคว้าหาความรู้ได้นะครับผมนะพี่ต้นตาลนะครับผมก็นี่ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งที่ว่าเออเราเลี้ยง
ครับ ครับผม
ให้อาหารนกพิราบในบ้านเนี่ยแล้วทางเจ้าพนักงานท้องถิ่นจะมีอำนาจในการออกคำสั่งได้ไหมก็คำพิพากษานี้ก็เป็นที่บ่งบอกให้ชัดเจนแล้วว่าก็คือว่าแม้ว่าเราเลี้ยง สัตว์หรือว่าเลี้ยงนกพิราบในบ้านเนี่ยแล้วมันก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญนะครับเป็นเหตุร้อนรำคาญนะครับผมทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนี่ก็
อืม
มีสิทธิ์เพื่อนบ้านก็มีสิทธิ์นำคดีมาฟ้องต่อศาลแล้วก็ผู้อำนวยการเขตหรือเจ้าพนักงานท้องถิ่นในต่างจังหวัดเนี่ยก็ย่อมมีอำนาจในการที่จะออกคำสั่งระงับได้นะครับผม
อืมครับ สำหรับประชาชนท่านใดก็ระวังกันดีๆนะครับเพราะว่า ความสุขของตัวเองนี่ก็อาจจะเป็นสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นได้ครับ
ใช่ครับแม้ว่าจะมีความสุขในการให้อาหารสัตว์หรือว่าเลี้ยงสัตว์ก็จริงแต่นั่นก็เป็นไปนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่ดีนะครับไม่ไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าก็ต้องคำนึงถึง
ครับ ครับ
ผู้อยู่ใกล้เคียงด้วยนะครับผมนะพี่ต้นตาลนะครับ
ครับถ้าไม่เดือดร้อนใครก็สามารถทำได้นะครับ
ใช่ครับดังนั้นเป็นเป็นสิ่งสำคัญครับผม
ครับก็สำหรับคดีตัวอย่างที่นำมาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สุมากครับที่นำมาเล่าให้ฟังครับ
ครับ ครับ
สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดก็ที่ได้รับฟัง ตัวอย่างคดีหรือว่าคดีต่างๆที่พวกเรานำมาฝากกันแล้วก็เอ๊ะอยากจะนำมาฟ้องคดีบ้างก็อย่าลืมนะครับนำมาฟ้องคดีที่ศาลปกครองของเราได้สามารถมาได้ด้วยตนเองหรือว่าจะ ส่งไปรษณีย์มาหรือว่าฟ้องคดีทางออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะครับ
อิเล็กทรอนิกส์ครับ
ทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ทางอิเล็กทรอนิกส์สื่ออิเล็กทรอนิกส์
และถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการจะเดินทางมานะครับศาลปกครองเพชรบุรีของเราตั้งอยู่ที่เลขที่ เก้าแปดศูนย์ทับเก้าแปด นะครับถนนเพชรเกษมตำบลชะอำอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งมีเนื้อที่ครบมีอำนาจศาลครอบคลุมสี่จังหวัดนะครับก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดเพชรบุรีราชบุรีและสมุทรสงครามครับก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงของกรมประชาสัมพันธ์นะครับที่ให้เอื้อเฟื้อเวลาให้กับพวกเราได้มาจัดรายการ
ครับผม
สาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ